ต่อไปเป็นใบงานของวันพุธที่สิบสามนะคะ ที่มีเพื่อนของเรางงเนาะข้อห้า ข้อห้าของวันพุธที่สิบสาม ถามว่าเศษสามส่วนสี่คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ เศษสามส่วนสี่คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ มันเป็นเศษส่วนแบบนี้ง่ายๆเลยเธอก็แค่ทำให้ตัวส่วนมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยใช่ไหมคะทำให้ตัวส่วนมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยอ่ะดูนะครูจะให้กำหนด โอ้ยโต๊ะ ครูจะให้กำหนด กำหนด A เป็น จำนวนนั้น ให้ A เป็นจำนวนนั้น จำนวนที่เราต้องการหาใช่ไหมคะ เศษสามส่วนสี่คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่เราต้องทำให้ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อย ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเนี่ย แล้ว A จะเป็นเท่าไหร่ นะคะ เศษสามส่วนสี่คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ต้องทำสามส่วนสี่ตัวนี้ให้ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะคะ ซึ่งสี่มันคูณอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ แต่เราต้องการให้เป็นหนึ่งร้อย เมื่อ A อยู่ฝั่งนี้ ต้องการให้เหลือ A โดดๆเดี่ยวๆใช่ไหมคะ ก็ย้ายหนึ่งร้อยหนี เศษสามส่วนสี่คูณ หนึ่งร้อยซึ่งเท่ากับ A นะคะ ตัดกันได้ไหมเนี่ย ใช้แม่อะไรตัด มาสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ยี่สิบห้า เท่ากับหนึ่งร้อยข้างล่างหมดแล้วเหลือหนึ่งดังนั้น A ของครู ครูสลับค่ากันนิดหน่อยนะ ยี่สิบห้าคูณสามเท่ากับเจ็ดสิบห้า อ่ะ A ตัวนี้ของครูต้องเป็นเจ็ดสิบห้าเขาถามว่าเศษสามส่วนสี่คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ก็ตอบ ร้อยละเท่าไหร่คะ ร้อยละเจ็ดสิบห้า นะ หลักการข้อนี้คือเขาถามเป็นร้อยละเท่าไหร่ เธอเลยต้องไปทำให้เป็นตัวส่วนให้ได้หนึ่งร้อยจากสามส่วนสี่ทำให้เป็นหนึ่งร้อยตัวนี้รู้ไหมไม่รู้คือสิ่งที่เขาถามนี่ไงเขาถาม เราไม่รู้เราให้เป็น A นะ ร้อยละเท่าไหร่ อ่าดูข้อห้าเสร็จไปแล้ว ต่อไปข้อหก ข้อหกเขาถามว่าห้า ห้า ห้านะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด ห้าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด จำนวนอะไรไม่รู้ แต่ครูจะให้ A เนี่ย เป็นจำนวนนั้น สิ่งที่เราไม่รู้เราให้เป็น A ให้หมด นะคะ อันนี้เขาบอกว่าห้าเป็นคำว่าเป็นเนี่ยคือเครื่องหมายเท่ากับ คำว่าของคือเครื่องหมายคูณถูกไหม ห้าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด ห้า เป็นเท่ากับ ใช่ไหมคะห้าเนี่ย เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครูเคยสอนแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยใช่หรือไม่ อ่าห้าเป็น เป็นคือเครื่องหมายเท่ากับ เป็นยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ของ ของคือเครื่องหมายคูณ ของจำนวนใด จำนวนนั้นเรารู้ไหมคะ ไม่รู้ เราให้เป็นอะไรไว้นะ ให้เป็น A ห้าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด ทีนี้อยากรู้ค่า A ตรงนี้เป็นสมการแล้ว ย้ายข้างปกติเลย หนึ่งร้อยมันหารอยู่ย้ายไป คูณ ยี่สิบ มันคูณอยู่ย้ายไป หาร ฝั่งนี้เหลือแค่อะไรลูก เหลือแค่ A ใช่ไหมคะ อ่านี้ตัดเลย ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะ แม่สอง สองตัดอะไรได้ ห้าหรือสิบ สองตัดกับสิบนะ ตัดได้ตัวเดียวนะ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ ดังนั้น A จึงเท่ากับเท่าไหร่คะ A ของครู ห้า ฝั่งนี้เหลือ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า ครูเขียนสลับกันเฉยๆนะ เออ ดังนั้นตอบอะไรเนี่ย ตอบ ดูเขาถามอะไร ห้า เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเท่าไหร่คะ ของจำนวนใดที่เราหามาเนี่ย ของ ยี่สิบห้า เสร็จ โอเคไหมเนี่ย อ่ะ ข้อเจ็ดก็เหมือนกัน หนึ่งเป็นร้อยละสองของจำนวนใด หนึ่งเป็น เป็นคือเครื่องหมายอะไร เท่ากับร้อยละสองคือยี่สิบ เอ้ย คือสอง ส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมลูก ของคือ คูณ จำนวนใดให้เป็น A ใช่ไหม จำนวนใดให้เป็น A จะได้เป็นหนึ่ง หนึ่งนี่นะ หนึ่งเป็น เป็นคือเท่ากับ ร้อยละสองคือสองส่วนหนึ่ง ร้อย ของคือคูณ คูณกับจำนวนใด ของจำนวนใด ย้ายข้างปกติเลยค่ะ ย้ายข้างหนี A ให้หมด เพราะเราจะต้องการหาค่า A หนึ่ง หนึ่งร้อยมันคูณ เอ้ย มันหารอยู่ย้ายไป คูณ สองคูณอยู่ย้ายไป หารเท่ากับ A สอง หนึ่ง สอง สองเลขหนึ่งร้อย สอง ห้า สิบ ได้หนึ่งร้อยใช่ไหมคะ ดังนั้น A จึงเท่ากับ ห้าสิบ จบ ตอบตอบ ตอบให้ครูด้วย ตอบอ่ะหนึ่ง เป็น ร้อยละสอง ของอะไรลูก ของห้าสิบ นะคะ อืม โอเคไหม ต่อไป สี่จุดสอง ข้อแปด ข้อแปด สี่จุดสอง เป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนใด สี่จุดสอง เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนใด สี่จุดสอง เป็นคือเครื่องหมายอะไร เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือ เจ็ดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ของคือคูณจำนวนใดให้เป็น A ถูกไหมคะ สี่จุดสอง เท่ากับเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน หนึ่งร้อย ของคือการคูณจำนวนใดคือ A คือสิ่งที่เราไม่รู้ อ่ะย้ายข้างปกติลูก สี่จุดสอง คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย เจ็ดสิบ เท่ากับ A ศูนย์ตัดศูนย์ให้เรียบร้อย เจ็ดหารกับสิบได้ไหม ไม่มีอะไรมาหารทั้งเจ็ดและสิบลงตัวใช่ไหมลูก ต่อไปเราต้องไปดูว่าเจ็ดหารกับ สี่จุดสอง ได้ไหม เจ็ดอะไรได้ สี่สิบสอง มีไหมคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง แสดงว่าใช้แม่เจ็ดตัดได้ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสอง มันได้หก มันได้หก แต่บังเอิญว่าไอ้สี่สิบสอง ตัวเนี้ยเป็นทศนิยมนะ มันเป็น สี่จุดสอง แสดงว่าเราต้องตอบ ศูนย์จุดหก อ่า ทีนี้เหลือเป็น A เท่ากับ ศูนย์จุดหก คูณกับ สิบ ใช่ไหมคะ ศูนย์จุดหก คูณกับ สิบ มีค่าเท่ากับ หก โอเคไหม ตอบ สี่จุดสอง เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของอะไร ของ หก โอเคนะคะ ตามนี้นะ ทำได้กันไหมเนี่ย ทำไม่ได้ถามครูเพิ่มเติมนะ อันนี้ครูเฉลยอย่างละเอียดแล้วนะคะ